สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ผมขอวิงวอนเชิญชวน พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกัน รณรงค์ ให้การเดินทางการขับขี่ในช่วง เทศกาลปีใหม่ ปลอดภัยและ ไม่ให้มีผู้ที่ได้รับ อุบัติเหตุให้เสียชีวิตหรือทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นซึ่ง การ ที่เราจะช่วยรณรงค์ได้นั้นต้องอาศัย พลังความร่วมมือจากพี่น้องในชุมชน ในหมู่บ้าน ได้ร่วมกัน ทำสามเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือช่วยกันดูคนที่ มึนเมาไม่ให้ขับรถยนต์หรือรถ มอเตอร์ไซค์ประการที่สอง ช่วยกันดูจุดที่ล่อแหลม ที่เสี่ยงภัย ประการที่สาม ช่วยกัน รณรงค์ให้มีความเอื้ออาทร ซึ่งกันและกันผมคิดว่าการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือแซงรถในที่คับขันตรงนี้เป็นอันตรายสำหรับคนที่เขาเดินทางโดยปกติสุขครับเร็วนิดเร็วหน่อยผมคิดว่าไม่มีผลต่อการเดินทางครับทำอย่างไรเราจะไปสู่เป้าหมายจุดท้ายของการเดินทางตรงนั้นสำคัญกว่าครับและในปีนี้คาดการณ์ว่าพี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางสัญจรไปมาค่อนข้างมากเพราะปีนี้รัฐบาลกำหนดให้มีวันหยุดถึงห้าวันครับ ก็ สำหรับกับผมนั้นเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ขอตั้งจิตอธิษฐานขอพุทธานุภาพของหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็นอันศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนคนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีเศรษฐกิจฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น กว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และให้ทุกท่านประสบในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ